ปูนาดองครับผม ฝีมือลุงแอ๊กนะครับ ดองเองครับผมเป็นปูนาสดๆดองสดๆเลยนะครับ เอาไว้ใส่ส้มตำครับผม เดี๋ยวจะมาลองฉีกเนื้อมันดูนะครับ ว่ามันจะสดขนาดไหนนะครับ น่ากินมากครับผม สดๆใหม่ๆเลย ไหนลองดิ โอ้โห สุดยอดครับผม โอ้โห น่ากินมากๆครับ เดี๋ยวลองอีกสักตัว อือหือ แซ่บหลายพี่น้อง สุดยอดครับ น่ากินมากๆครับผม โอ้โห ปูดอง ดองใหม่ๆ ดองเมื่อเช้านี้ครับผม เดี๋ยวจะยำนะครับ ซอยพริก ซอยกระเทียม ซอยหอมใส่ครับผม ปรุงรสด้วยชูรสครับ กินกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็อร่อยนะครับ แล้วก็จะใส่ส้มตำด้วยครับผม สุดยอด สุดยอด